ตัวอย่างต่อไปนะครับ เป็นตัวอย่างที่ หนึ่ง ที่อยู่ใน textbook หน้า สองร้อยสี่สิบแปด นะครับ โจทย์บอกว่าให้พิจารณานะครับสองเอ่อ hypothetical hypothetical half cell นะครับ ครึ่งเซลล์ที่เป็นสมมติฐานนะครับ สมมุติครึ่งเซลล์ขึ้นมานะครับ เป็น A กับ B เป็นตัวแปรนะครับ ตัว A เนี่ยนะครับ จะเกิดปฏิกิริยา oxidation แล้วก็เกิดกลายเป็น A ion ที่มีประจุเป็น A บวกนะครับ แล้วก็อิเล็กตรอนจำนวน A A อิเล็กตรอนนะครับ ซึ่งปฏิกิริยา oxidation นี้นะครับ มีค่า อี ศูนย์ cell A ค่าค่าหนึ่งนะครับ และอีกตัวหนึ่งตัว B นะครับ ก็เกิด oxidation แล้วก็กลายเป็น B ion ที่มีประจุ B บวก แล้วก็อิเล็กตรอนที่จำนวน B อิเล็กตรอนนะครับ แล้วก็มีค่า อี ศูนย์ cell เท่ากับ B เมื่อครึ่งเซลล์ทั้งสองตัวนี้นะครับ เกิดเอาเอามาประกอบกันนะครับ ครึ่งเซลล์ทั้งสองตัวมามาประกอบกันเนี่ย ได้เป็นปฏิกิริยานะครับ cell reaction เนี่ย เขียนได้เป็นแบบนี้นะครับ ตัว A จำนวน B โมลนะครับ รวมตัวเเกิดปฏิกิริยากับ B ไอออนนะครับจำนวน A โมล เราได้เป็น A ไอออนจำนวน B โมล แล้วก็ B จำนวน A โมล ให้พิสูจน์นะครับ ให้ทดสอบดูว่าค่า Standard Emf นะครับ หรือว่า อี ศูนย์ เนี่ย ของเซลล์เนี่ย มีจะมีค่าเท่ากับเท่านี้หรือเปล่า ก็คือถ้าเราเอาครึ่งเซลล์ที่ หนึ่ง และครึ่งเซลล์ที่ สอง มารวมตัวกันกลายเป็น หนึ่ง เซลล์นะครับ หนึ่ง เซลล์ปฏิกิริยา redox เนี่ย อยากทราบว่าตัว อี ศูนย์ เซลล์ของปฏิกิริยาทั้งหมดนี้นะครับ จะมีค่าเท่ากับเอา อี ศูนย์ เซลล์ของตัวปฏิกิริยา A ลบปฏิกิริยา B หรือเปล่า ซึ่งในที่นี้เนี่ยปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในนี้นะครับ ตัวถ้าเราเขียนครึ่งเซลล์ได้แบบนี้เนี่ยงั้นแสดงว่าตัว A เนี่ยนะครับจะเกิด oxidation นะครับ และ B เนี่ยจะต้องเกิดการรับอิเล็กตรอนหรือว่า reduction นะครับ รู้ได้ยังไงนะครับ ก็ลองดูจากปฏิกิริยา เริ่มต้น A เป็นธาตุนะครับ ไม่มีไอออน หลังจากนั้น A เปลี่ยนเป็นไอออน ประจุบวก นั่นแสดงว่าอิเล็กตรอนหายไปนะครับ A สูญเสียอิเล็กตรอนไป A จะเกิดปฏิกิริยา oxidation นะครับ ซึ่งมีค่า อี ศูนย์ half cell นะครับ ครึ่งเซลล์ของปฏิกิริยา oxidation ของ A เนี่ยเท่านี้นะครับ ในกรณีที่ B นะครับ จากเดิมเป็นไอออนนะครับ เมื่อรับอิเล็กตรอนเข้ามาก็กลายเป็นตัวธาตุปกตินะครับ ไม่มีไอออน เพราะว่าอิเล็กตรอนเนี่ยสมดุลเท่ากับจำนวนโปรตอนแล้วนะครับ ดังนั้น B เกิดการรับอิเล็กตรอน B เนี่ยเป็นปฏิกิริยา reduction ก็คือตัวนี้นะครับ มี อี ศูนย์ เซลล์เท่านี้เนี่ย ให้พิสูจน์ว่าการนำเอาครึ่งเซลล์ทั้งสองตัวมาต่อกันนะครับ ตัวหนึ่งเป็น oxidation และตัวหนึ่งเป็น reduction เนี่ย แต่ว่าตัวนี้เป็น อี ศูนย์ B ที่อยู่ในรูปของ oxidation นะครับ ดังนั้นตัวนี้มันอยู่ในรูปของ oxidation ถ้า B เป็นปฏิกิริยา reduction ก็ต้องเป็นไงครับ เครื่องหมายตรงข้าม ดังนั้น ปฏิกิริยาตัว cell reaction ทั้งหมดนะครับ ตัว redox reaction ตัวนี้เนี่ยจะมี อี ศูนย์ cell เท่ากับเอาตัว oxidation ตั้ง แล้วก็ลบด้วยตัวที่เป็นปฏิกิริยา reduction นะครับ หรือก็คือตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเอ่อ E cell นะครับ อี ศูนย์ cell จะมีค่าเท่ากับ อี ศูนย์ นะครับของปฏิกิริยา oxidation นะครับ ที่ แอ หรือเป็นขั้ว anode นะครับ แล้วก็ลบด้วย อี ศูนย์ ของปฏิกิริยา oxidation เช่นกันนะครับ แต่ว่าเป็นฝั่งที่ cathode เพราะว่าอะไร เพราะว่าค่า อี ศูนย์ ตัวนี้นะครับ มาจากปฏิกิริยาที่เป็นปฏิกิริยา oxidation นะครับ ทั้งคู่ทั้งสองตัวนี้นะครับ เป็น oxidation ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งคู่ที่เขียนอยู่นี้เนี่ยเป็นปฏิกิริยา oxidation นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องมาพิจารณาว่าปฏิกิริยา oxidation ไหนเนี่ยเป็น anode ตัวไหนเป็น cathode โดยปกติแล้ว anode จะเกิดปฏิกิริยา oxidation ใช่ไหมครับ ตัวนี้จะเป็น anode ส่วน cathode จะเกิดปฏิกิริยา reduction ดังนั้นก็เลยได้เป็นตัวนี้ครับ ตัว A เนี่ย oxidation อยู่ anode ก็เป็นตัวนี้นะครับ ส่วนตัว B เป็น reduction นะครับ อยู่ที่ cathode ก็เลยกลายเป็นตัวนี้นะครับ หรือถ้าใครไปเจออีกรูปแบบหนึ่งนะครับ จะเขียนได้ว่า E cell นะครับ อี ศูนย์ cell จะมีค่าเท่ากับ อี ศูนย์ ของปฏิกิริยา reduction นะครับ ซึ่งเป็นปฏิกิริยาแบบนี้แหละนะครับ แต่ว่าอยู่ในรูปของการรับอิเล็กตรอนก็คือจะเขียนสลับกันนะครับ เป็น A A บวกบวกกับ A อิเล็กตรอน แล้วกลายเป็น A แบบนี้แทนนะครับ แล้วก็ B B บวกบวกกับ B อิเล็กตรอน แล้วก็กลายเป็น B แบบนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะเจอตารางที่เป็นแสดงค่าแบบไหนนะครับ ถ้าเป็นกลุ่มก้อนนี้ก็จะเป็นครึ่งเซลล์ oxidation ถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นครึ่งเซลล์ reduction นะครับ ตัวนี้ต้องดูตารางดีๆว่าเป็นแบบไหนนะ ถ้าเขาให้มาเป็นแบบครึ่งเซลล์ reduction นะครับ ตัวเนี้ยนะครับ อี ศูนย์ เซลล์เนี่ยจะเป็น อี ศูนย์ ของ reduction ซึ่งถ้าเราเอา reduction ขึ้นมา ถ้าเราเอาตัว reduction มานะครับ ตัวที่เราจะใช้ขึ้นก่อนนะครับ เนื่องจากว่า reduction เนี่ยเป็นขั้วที่เกิดที่ เอ่อ เป็นปฏิกิริยา เนื่องจากปฏิกิริยา reduction เป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นที่ขั้ว cathode ดังนั้น อี ศูนย์ cell reduction จะต้องเอาฝั่ง cathode ขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ลบด้วย อี ศูนย์ reduction เช่นกัน แต่ว่าเป็นของฝั่ง anode นะครับ ตัวนี้ระวังสับสนนะครับ มันมี สอง ปฏิกิริยา ถ้าเราจะยึดเอา oxidation ปฏิกิริยา oxidation เป็นหลักนะครับ ให้เอา anode ขึ้นก่อน เพราะ oxidation เอ่อ oxidation เกิดขึ้นที่ anode แล้วก็ลบด้วย oxidation ที่ cathode แต่ถ้าเราจะเอา เอ่อ อี ศูนย์ ของ reduction ขึ้นก่อน เอ่อ ถ้าเราจะยึดเอาปฏิกิริยา reduction นะครับ ให้เราเอา อี ศูนย์ ของฝั่ง cathode ขึ้นก่อน เพราะปฏิกิริยา reduction เป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นที่ขั้ว cathode นะครับ เราลบด้วย reduction ที่ anode นะครับ ทำไมถึงต้องเอาตัวขึ้นแตกต่างกัน เพราะเพราะว่าปกตินะครับ ถ้าเกิดปฏิกิริยาที่สามารถดำเนินไปได้เองเนี่ย delta G ศูนย์จะติดลบ แล้วก็ E ศูนย์เนี่ยจะมีค่าเป็นบวกนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม E ศูนย์ติดลบ นั่นหมายความว่าปฏิกิริยานี้จะเกิดขึ้นในทิศทางตรงข้ามนะครับ หรือถ้า E ศูนย์เท่ากับศูนย์เนี่ยก็คือเกิดขึ้นที่สมดุลก็คือปฏิกิริยาไปข้างหน้าเท่ากับปฏิกิริยาย้อนกลับนะครับ ในการทำข้อสอบหรือการคำนวณอะไรก็ตามเนี่ยให้เรายึดเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ หรือถ้าใครเข้าใจคอนเซปต์ทั้งสองตัวแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องสับสนนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีความมีการใช้งานแตกต่างกัน ถ้าเรามีปฏิกิริยาแบบนี้ oxidation oxidation ขึ้นก่อน ตัวแรกจะต้องเป็น anode ตัวลบจะต้องเป็น cathode ถ้าเราใช้ครึ่งเซลล์ reduction ตัวแรกขึ้นก่อนจะต้องเป็นแคโทดเพราะเกิดขึ้น เพราะปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นที่แคโทดคือ reduction นะครับ แล้วก็ลบด้วยแอโนดอ่าเพื่อป้องกันการสับสนเนี่ย ถ้าใครกลัวสับสนก็ยึดเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อย่างข้อนี้เนี่ยเขายึดเอาตัวครึ่งเซลล์ oxidation เป็นหลักนะครับ ก็ใช้ปฏิกิริยาที่เป็นตัวนี้นะครับ oxidation anode ลบด้วย cathode นะครับ ก็ได้เป็นรูปแบบของออสมการตัวนี้ขึ้นมานะครับทีนี้มาดูสิ่งที่โจทย์ถามนะครับ เมื่อกี้นี้ไม่ใช่สิ่งที่โจทย์ถามนะครับ <laughs> โจทย์บอกว่าให้ลองพิสูจน์ดูนะครับว่า อี ศูนย์ เซลล์เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่านี้จริงหรือเปล่านะครับทำยังไงอ่ะเราก็ลองมาดูที่ปฏิกิริยาก่อนนะครับ ปฏิกิริยาที่หนึ่งนะครับ ปฏิกิริยาที่หนึ่งเนี่ยเราบอกว่า A นะครับเกิด oxidation แล้วกลายเป็น A ประจุ A บวกบวกกับอิเล็กตรอนจำนวน A ตัวนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีค่า delta G นะครับของปฏิกิริยาของ A เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เรายังไม่รู้แต่ว่าเราทราบมาว่า delta G ศูนย์เท่ากับลบ เอ็น เอฟ อี ใช่ไหมครับจำนวนอิเล็กตรอนที่ถ่ายโอนในระบบ ตัวครึ่งเซลล์ที่หนึ่งนะครับ ตัว A เนี่ยอิเล็กตรอนที่ถ่ายโอนก็คือ A ตัวถูกไหมครับ ดังนั้นอิเล็กตรอนลบ เอ็น เอฟ อี เนี่ย N ก็คือ A นะครับ F คือค่าคงที่ อี ศูนย์ ก็คือตัว อี ศูนย์ ของปฏิกิริยา A ตัวนี้นะครับ ก็คูณกับ อี ศูนย์ ของปฏิกิริยา A ส่วนปฏิกิริยาที่สองที่เป็นปฏิกิริยา B นะครับ เมื่อเกิด oxidation จะได้เป็น B B บวกนะครับ B ไอออน แล้วก็อิเล็กตรอนจำนวน B ตัว ก็จะมีค่า delta G ของปฏิกิริยาของ B นะครับ เช่นเดียวกันก็คืออิเล็กตรอนจำนวน B ตัวนะครับ F แล้วก็ อี ศูนย์ ของ B ทีนี้ถ้าเราจะเอาปฏิกิริยาทั้งสองตัวนี้นะครับ มารวมกันเพื่อให้ได้ปฏิกิริยาที่เป็นตัวนี้นะครับ เป็น redox reaction เนี่ยเป็นปฏิกิริยา redox เราก็ต้องเอาสมการทั้งสองตัวมาทำอะไรกัน สักอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้ A มันเป็น B โมล ตัวนี้มันเป็นหนึ่งโมลอยู่ทำให้เป็น B ก็ต้องเอา B คูณใช่ไหมครับ เราก็นำสมการที่หนึ่งนะครับ คูณ B และก็มาทำอะไรครับ ฝั่ง B อยู่ฝั่งขวา แต่ตัวนี้ B อยู่ฝั่งซ้าย B ไอออนอยู่ฝั่งซ้าย แต่ B ไอออนอยู่ฝั่งขวา งั้นแสดงว่าปฏิกิริยาที่สองต้องกลับด้านใช่ไหมครับ ก็คือลบกับปฏิกิริยาที่สอง ซึ่งปฏิกิริยาที่สองตัวนี้มันคูณกับ A อยู่ใช่ไหมครับ ตัวนี้ไม่ได้คูณ A แล้วก็ต้องคูณ A เข้าไปด้วยนะ คูณ A เมื่อเราเอาสมการมากระทำแบบนี้แล้วนะครับ เราถึงจะได้สมการสุทธินะครับ เอาสมการที่หนึ่งคูณ B อ่ะ เราจะได้ B บวกกับ B อ่ะไม่ใช่บวก เป็น B ของ A A บวก แล้วก็บวกกับ เอ บี นะครับของปฏิกิริยา แล้วก็เอามาลบก็คือกลับข้างใช่ไหมครับ เอาสมการที่สองมากลับข้างแล้วก็คูณกับ A เข้าไป เมื่อกลับข้างแล้วเราจะได้เป็นอะไรครับ A สมการที่สองนะครับ A คูณกับ B ที่เป็น B ไอออน เรากลับข้างแล้วนะครับอันนี้ แล้วก็บวกกับ A B E อิเล็กตรอน แล้วก็ได้เป็น A ของ B ทีนี้เราก็ตรงข้ามกันใช่ไหมครับ ก็หักล้างกันไป เราเลยได้ปฏิกิริยาสุทธินะครับ เป็น B A บวกกับ A B B บวก แล้วก็ได้เป็น B ของ A จำ เอ่อ A ไอออนนะครับ แล้วก็บวกกับ A B ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะตรงกับที่โจทย์ถามแล้วนะครับ B A บวกกับ A B บวก แล้วก็ได้เป็น B A A บวก บวกกับ A B การที่เราได้มาซึ่งปฏิกิริยาแบบนี้นะครับจำที่เราทำตั้งแต่แรกๆได้ไหมครับ ที่เราทำเรื่องเกี่ยวกับ delta G เราเอาสมการมาทำอะไรกันนะครับ ค่า delta G ก็ต้องทำตามนั้นใช่ไหมครับ ดังนั้น delta G ของปฏิกิริยานี้นะครับ ของปฏิกิริยานี้เนี่ย เราก็ต้องเอามาคูณ A คูณ B แล้วก็นำมากลับข้างตามที่เราเอาสมการมาคูณมาทำกันใช่ไหมครับ ดังนั้นตัวนี้เราจะได้เป็นอะไรครับ เราเอาสมการที่หนึ่งคูณ B delta G ก็ต้องคูณ B ด้วยใช่ไหมครับ เราจะได้เป็น B คูณกับ delta G ตัวนี้ใช่ไหมครับของสมการ A แล้วก็ลบกับเอา A มาคูณใช่ไหมครับ A มาคูณ delta G ของตัว B จะได้เป็น B นะครับ delta G ตัวนี้เป็นลบ A F E ศูนย์ A แล้วก็ลบกับ A ตัวนี้คูณกับ delta G ศูนย์ B ก็คือลบ B F E ศูนย์ B ตัวนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับ ลบ A B F E ศูนย์ A แล้วก็ลบด้วยอันนี้ลบเจอลบกลายเป็นบวกนะครับ A B F E ศูนย์ B แล้วก็เป็น delta G ของปฏิกิริยาใช่ไหมครับ ทีนี้พอ delta G ศูนย์ของปฏิกิริยานะครับ มีค่าเท่ากับก้อนตัวนี้ที่เราคิดไว้แล้วนะครับ แล้วเรารู้มาอีกนะครับว่าปฏิกิริยาใดๆนะครับ ปฏิกิริยาใดๆก็ตามเนี่ย delta G ศูนย์ของปฏิกิริยานั้นๆนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับลบ เอ็น เอฟ อี อีกเช่นกันถูกไหมครับ ปฏิกิริยาตัวเนี้ยนะครับเซตนี้ก็มี delta G ของปฏิกิริยารวมนี้เท่ากับลบ เอ็น เอฟ อี อีกเช่นกัน แต่ว่าลบ เอ็น เอฟ อี ของปฏิกิริยานี้มีค่าเท่าไหร่ครับ ลบ เอ็น เอฟ อี ตัวนี้มีค่าเท่ากับ delta G ของปฏิกิริยาใช่ไหมครับ ดังนั้นปฏิกิริยาสุทธิตัวนี้เนี่ย delta G ศูนย์ R ของเราก็ต้องมีค่าเท่ากับจำนวนอิเล็กตรอนที่ถ่ายโอนในระบบเป็นเท่าไหร่ครับ ปฏิกิริยา A ให้อิเล็กตรอน A ปฏิกิริยา B ให้อิเล็กตรอน B ถ้าเราเอาปฏิกิริยานี้มารวมกันตัว จำนวนอิเล็กตรอนทั้งหมดนะครับสุทธิที่ถ่ายโอนเนี่ยตัว A ต้องให้ อิเล็กตรอนเท่ากับ เอ บี A คูณ B นะครับ ยกตัวอย่างก็คือถ้า ในกรณีที่ปฏิกิริยา A เนี่ยเกิดการจ่ายอิเล็กตรอนมาสองแล้ว B มันเกิดการรับสามเนี่ยดังนั้นตัวปฏิกิริยาเนี่ยมันอาจจะดูยากนิดนึงแต่ว่าในข้อที่มันผ่านมาเนี่ยเราจะพบว่าตัว oxidation กับ reduction เนี่ยมัน มีอิเล็กตรอนเท่ากันใช่ไหมครับแต่ว่าเดี๋ยวลองดูโจทย์ข้อต่อๆไปเนี่ยจะพบว่า ครึ่งเซลล์ oxidation กับ reduction เนี่ยมันมี จำนวนของอิเล็กตรอนเนี่ยในครึ่งเซลล์ไม่เท่ากันแล้วเราจะมีวิธีการในการตัดสินใจยังไงนะครับว่าจำนวนอิเล็กตรอนที่ใช้ในปฏิกิริยาเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับตัวนี้เนี่ยก็คือมีค่าเท่ากับเอา A กับ B คูณกันนะครับตัวนี้ เราเอา เอ บี คูณกันตัวนี้คือ N นะครับ แล้วก็ F แล้วก็ อี ศูนย์ ดังนั้นถ้าเราเอาตัวนี้นะครับมาจับเท่ากับ ก้อนตัวนี้แสดงว่า เราก็จะได้เป็น ตัวนี้เท่ากับลบ เอ บี F E ศูนย์ A แล้วก็บวกกับ เอ บี F E ศูนย์ B ถ้าเราเอาลบ เอ บี มาหาร นำ ลบ เอ บี F มาหารตลอดนะครับ เราก็จะได้เป็นอะไรครับ อี ศูนย์ เท่ากับ ลบ อ๋อเรานำลบมาหารตลอดดังนั้นจะได้เป็นบวกนะครับ อี ศูนย์ เอ แล้วก็ตัวนี้มันเป็นบวกอยู่เราเราเรานำลบมาหารมันก็จะกลายเป็นค่าลบนะครับลบ อี ศูนย์ บี อ่ะ นี่คือคำตอบของข้อนี้นะครับ วิธีการในการพิสูจน์ว่า เราเอาครึ่งเซลล์สองตัวนะครับตัวหนึ่งเป็นครึ่งเซลล์ oxidation อ่ะครึ่งเซลล์จริงๆเนี่ยมันคือ oxidation ทั้งคู่แต่ว่าเรานำมาประกอบกันแล้วเนี่ยปรากฏว่าตัวหนึ่งเนี่ย ให้อิเล็กตรอนนะครับเป็น oxidation ตัวหนึ่งรับอิเล็กตรอนเป็น reduction แล้วปรากฏว่า ค่า standard Emf นะครับ อี ศูนย์ cell เนี่ยมันมีค่าเท่ากับเอาตัวให้ตั้งแล้วก็ลบด้วยตัวรับในกรณีที่มันเป็นปฏิกิริยา oxidation นะครับ ถ้าเราพิจารณาสมการตัวนี้กลับกันเป็น reduction เนี่ยให้เราเอาตัวรับขึ้นก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ เรียบร้อยนะครับ